ถ้านรกมีจริง ก็ต้องตกนรกอีก
ถ้าอย่างนั้นไม่นับถืออะไรเลยไม่ดีกว่าหรอ เราจะได้เป็นอิสระ ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องมากังวลว่าจะตกนรกหรือไม่ตกนรก
เรื่องนรกสวรรค์ไม่ใช่แค่เรื่องสำหรับชาวพุทธ ไม่ใช่ว่าเฉพาะชาวพุทธเท่านั้นถึงจะไปนรกหรือสวรรค์ได้ เพราะนรกสวรรค์ไม่ใช่ความเชื่อ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่า เรื่องนรกสวรรค์ภพภูมิหลังความตาย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม จะเป็นคนพุทธหรือไม่ใช่คนพุทธก็ตาม ถ้าทำผิดคือทำบาปก็ตกนรกเหมือนกันหมด เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่มีอยู่ ต่อให้เราจะนับถือศาสนาไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณโยมจะมีความเชื่อแบบไหนก็ตาม จะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนา ก็ตกอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันหมด ไม่ใช่แค่ชาวพุทธที่จะเห็นหรือมีดวงอาทิตย์ เราคงไม่พูดว่า โหเป็นชาวพุทธร้อนจัง เพราะมีดวงอาทิตย์ งั้นไม่เป็นคนพุทธดีกว่า จะได้ไม่ต้องร้อนเพราะดวงอาทิตย์ ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะความจริงมันเป็นอย่างนั้น การมีอยู่ของดวงอาทิตย์มันคือความจริงที่มีอยู่ในธรรมชาติ ไม่เกี่ยวกับความเชื่อใดๆทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวกับศาสนาใดๆทั้งสิ้น เหมือนกันกับนรกสวรรค์ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า ท่านค้นพบความจริงของนรกสวรรค์ในวันวิสาขบูชา ว่านรกและสวรรค์มันมีอยู่แล้วในธรรมชาติ มันเป็นความจริงที่ถูกปิดเป็นความลับ แล้ววันหนึ่งก็มีมนุษย์คนหนึ่งนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นโพและค้นพบความลับนี้ขึ้นมาได้ว่า โลกของเรามันมีภพอื่น มีมิติอื่นซ้อนอยู่ มีภพภูมินรกสวรรค์อยู่นะ มันมีอยู่แล้วในธรรมชาติ พระพุทธองค์ท่านไปค้นพบความจริงตรงนี้ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนและบอกเราในเรื่องของความจริง ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้น แล้วแต่เลยท่านไม่ได้บังคับให้เชื่อ แต่ท่านสอนความจริง ดังนั้นนรกสวรรค์ถ้ามีจริงแล้วเราไม่รู้ว่ามันมี นี่คือภัย นี่คืออันตรายอย่างยิ่ง ต่อการดำเนินชีวิตของคุณโยมและมนุษย์ทุกคน และมีอะไรอีกไหมที่ถ้าไม่ได้การค้นพบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะทำให้ชีวิตพังถ้าเราไม่รู้ ถ้าพระพุทธองค์ไม่มาสอนหายนะของชีวิตเหล่านี้เป็นผลมาจากกฎแห่งกรรม ซึ่งถ้าโยมพี่ไม่รู้ชีวิตพัง กฎแห่งกรรมคืออะไร หลวงพี่ขอสรุปสั้นๆว่ากฎแห่งกรรมคือ หนึ่ง ทุกการกระทำมีผลย้อนกลับมาเสมอ ไม่มีใครหนีพ้น สอง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ล้วนเกิดจากการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ไม่มีเรื่องบังเอิญ สาม การทำความดีจะเกิดเป็นบุญ เมื่อบุญส่งผลทำให้บางครั้งเรามีต้นทุนชีวิตที่ดี การทำความชั่วจะเกิดเป็นบาป และเมื่อบาปส่งผลทำให้บางครั้งเรามีต้นทุนในชีวิตที่ไม่ดี ถ้าความจริงชีวิตเหล่านี้เป็นเรื่องจริง ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน แล้วคนที่รู้จะโชคดีขนาดไหน นี่คือโอกาสในการออกแบบชีวิตให้ดีได้ตามที่เราปรารถนา โอกาสที่คนอีกหลายพันล้านคนไม่มีโอกาสได้รู้ มันเหมือนชีวิตเรากำลังตกอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง แล้วเราไม่รู้เลย แล้วดันได้มารู้ คนคนนั้นจะแตกต่างจากคนอื่นขนาดไหน พุทธะแปลว่าผู้รู้ ศาสนาพุทธจึงแปลว่าศาสนาของผู้รู้ รู้อะไร รู้ความจริงของชีวิตที่ถูกซ่อนไว้ในธรรมชาติ มีเพียงไม่กี่คนในโลกเท่านั้นที่จะได้รู้เรื่องนี้แล้วเชื่อตาม เพราะมันพิสูจน์ได้ยากมาก ต้องพิสูจน์ด้วยญาณทัศนะ ไม่ก็ต้องตายไปแล้วเท่านั้นถึงจะไปรู้ได้ ดังนั้นหลวงพี่ขอเชิญโยมพี่ผู้โชคดีทุกท่าน ผู้รู้ทุกท่าน เข้าร่วมงานวิสาขบูชาโลกออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง เวลาหนึ่งทุ่มตรง ถ้าไม่มีวันนี้ก็ไม่มีพวกเราชาวพุทธทุกคน